สวัสดีครับ ผมน้าเฉื่อยสุดหล่อครับผม นี่ครับยามแลงครับ บรรยากาศน้ำขึ้นครับผมเมื่อคืนฝนตกหนักครับ ระบายกับพ่ท่าน
อยู่ในห้องบ่
นะครับ พระเจ้าพากันลงงานยามกุ้งครับยามด่างเอาปลาครับ
อยู่ในห้องเอามาให้หยัง
กับข้าวแลงกับตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับผม ไงเสีย
ครับผม
<laughs> ทักทายเพื่อนๆเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนนั่นถามหาตัวอยู่น่ะ
ถามหาอยู่นี่
อ๋อขึ้นฮอดผมบ่ครับอ้าวสวัสดีครับผมบ่ได้พ้อกันโดนเป็นจั่งใดครับ
อืม เบอร์ เพื่อน
ร่ำรวยบ่ครับวันที่สิบหก
<laughs>
อื้อหือ อยู่ดีมีแรงนะครับมา
บอกเพื่อนแน่บอกเพื่อนแน่มีหยังกินมื้อนี้
นี่ส้มตำครับผม
ตำบักหุ่ง
อ่า
อืม อันนี้หมูกรอบ
อันนี้คือหมูกรอบครับ
อืมโครงไก่ทอด
อันนี้โครงไก่
เอาแบบบ้านๆเฮาง่ายๆอันนี้เครื่องในไก่หมก
ครับ อ่า
ไม่ไป
อันนี้ยำไก่
อืม
อืมมา เธอ แซ่บๆครับเพี้ยนๆมาเถอะ
ครับผม
<laughs>
ครับแซ่บครับเปลี่ยนเปลี่ยน
เพี้ยนๆ <laughs> พระเอกหนัง
โอ้แซ่บอืม
เอาพ่อเพิ่นวันนี้บ่
ครับพี่
พี่ใจเรียกพ่อแล้วบ่
เอามั้งพี่เอาข้าวไว้ฝั่งนู้นแหละเอาข้าวไว้ฝั่งนู้นแหละ
จ้าจ้า
บ่อัน ที่เรียกพ่อแล้วบ่
เดี๋ยวข้าวนี้แบ่ง
จ้าแซ่บๆครับ
เออเดี๋ยวค่อยบอกเพิ่นก็ได้เผื่อเพิ่นแบบนี้บ่
ไม่ใช่อะไรพ่อไหวเพิ่นอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
จ้า
อีเหมียวมันก็อยู่นั่นเลยล่ะ
เออก็บอกเรียกมากินหน่อย
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปดูก่อน
อืม
ครับหมูกรอบ มันตำบักหุ่งแซ่บๆอ่ะ
อย่าว่ากันเด้อครับได้กินแบบนี้เมื่อนี่กินแซ่บนี่
อือหือ
กะ นานๆที่ได้กินแซ่บนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณสำหรับ เลขแปดเจ็ดนะครับที่เฮ็ดให้ผมได้มีเงินได้ซื้อกินมื้อนี้คาบหนึ่งครับผม
อืม
นานๆเทื่อจะได้มี โชคมีลาภเขา
อืม
นานๆเทื่อจะได้กินเบียร์ครับผมเป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวผมนะครับมาครับ Drink for Health
เบอร์
อ่ะก่อนจะกิน Drink for Health กำปื้ยอ้าว
กำเป้ยตำจุก
อ้าวเฮียแม่งมาจากเขมรยังไงมัน
<laughs>
แซ่บครับ โอ้นานๆเทื่อได้กินเบียร์ รู้สึกว่า รสชาติ
ตั้มเพิ่นมีโชคครับมื้อนี้เพิ่นได้ลอตเตอรี่เลขท้าย
ครับผม
สี่ใบ
ครับ ซีคูครับ
สี่คู่ครับผม อืม
มันนึกความเสียออกครับผม
เพิ่นไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้ว นี่ครับยำไก่ครับ ยำแบบอีสานเฮาบ่ได้ยำแบบทางเหนือครับ
บ่เล่นครับ ผมบ่นั่นแหละครับผมได้จากลอตเตอรี่ครับผม
อื้อหือครับ
อืม อันนี้คือหยังครับนี่ครับ
ยำไก่บ้านเฮา
ยำไก่นะครับ เรียกง่ายๆก็คือ
คือหนึ่งไก่นั่นแหละอืม
ไก่เทน้ำ
อืมไก่ใต้น้ำอืม
อื้อหือ
ไก่ดำน้ำนี่หมูกรอบ
แซ่บ
แซ่บอีหลีครับเพื่อนๆเย็นเพีย
นะครับเปลี่ยนเปลี่ยน
ตำบักหุ่ง
นานเทื่อได้กินเทื่อหนึ่งใครนะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดครัวบอกเพิ่นแหน่อืม บ่ได้เฮ็ดครัวกันเพราะว่าฝนมันตกเบิดมื้อ
ฝนมันตกครับตรงนี้ ต้องเสียเงินเสียทองจักหน่อยครับพักเนี่ย
อืม
แต่ว่าส้มตำนี่เนาะ
อืม
อืม ข้าวเหนียว
อืม
ไว้ฝั่งนู้น
แล้วกำลังอาบน้ำ
ครับอ้าว
อ่ะ
อืม
โอ้แบบนี้นะวันเหนียวสะใจ
สะใจครับ
<laughs>
เพิ่นบ่มาบ่
ไป
อืม
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยว
พ่อ
เหมียวเหมียวบ่มา
ไอ้เหมียว
อาบน้ำอยู่
เออได้เหมียวมา
มันบอกอยู่รู้อยู่
เออ
แซ่บครับแซ่บ
หลานก็ไปกินน้ำบัดนี้
ให้ดูน้ำหมกเครื่องในไก่
อืม
นี่ต้อมชิมหมกเครื่องในไก่เนี่ยบอกมัน
เออ เย็นจะได้ไหน
ให้เพื่อนๆชิมให้เพื่อนๆเพิ่นเบิ่งกัน
อืม
อู้หูนะข้างใน
อืม
อืม อืมแซ่บดี
เหรอ
อืม
บ่เชื่อครับ
ลองชิมเองเด้อ
ต้อมชิมมึง
จะลองกับตัวเองมาดิ
อืม
ผมบ่เชื่อผมบ่เคยเชื่อหยังแต่ง่าย
อืม
ต้องได้ลองด้วยตัวเองถึงจะรู้
อืม เพื่อน
<laughs> มันมีคำใหญ่อยู่ด้วย
อื
เชื่อ
ม
เออเชื่อแล้วล่ะจริงอยู่ใหญ่อยู่
อันนี้ถือว่าผ่านครับ เชื่อ
คำใหญ่ดี <laughs> ใหญ่
โอ้ยอนาคตข้างหน้านี่
มันขนาดเมื่อกี้
อืม เฮ็ดหยัง
ผู้ใดอยู่ใกล้กันก็
อืม
เฮ็ดกับข้าวเป็นเนาะ
อืม
เฮ็ดกับข้าว เดลิเวอรี
เบอร์
สั่งได้เลยครับผมปิ่นโต
เดี๋ยวนี้มันทำแบบปิ่นโตหมดแล้วเนาะ
ใช่
อืม
ง่าย
กินข้อไก่เด้อ
อืม
กินแบบง่าย
อืมข้อไก่แซ่บ
ๆกรอบดีปะ
อืม อืมพอไหวแล้ว
ฮะ
เจ็บลิ้นเป็น เป็นตุ่ม
อืม
ร้อนในบ่
อืมธรรมดาเขา พอสไหวมันละอืมแซ่บๆเป็นแซ่บ
ปูมาเด่นปะ
อืม
เอาน้องปุ๊กมาเที่ยว น้องปุ๊กบ่สบาย เป็นไข้มาอาทิตย์นึงแล้วไปหาหมอ หมอว่าบ่เป็นหยัง เป็นโรคซาร่า อือหือแซ่บ
ถ้าเป็นคนมันอายุประมาณเท่าไหร่ได้เนี่ย
ยี่สิบกว่า
ฮะ
ยี่สิบกว่าปี
เอาแก้วพ่อ
ลูกชิ้นไปสามสี่ไม้
อันนี้แก้วตั้งมาไปโน่นตัว
อืม
อิ่มอื้อลือเลย
มายังพ่อ
กินลูกชิ้นไปสามไม้
ครับ อาเชิญนั่งครับท่านประธาน
โอ้โหกับเขาเยอะแยะเลยนะ
ข้าวเหนียวร้อนๆเอาจกให้พ่อนะข้าวเหนียวร้อนๆ
เฮ้ยพ่อ
นะ
เออเออเดี๋ยวพ่อจะนี่อะไร
ก็เป็นอิ่ม
อิ่มอันกินลูกชิ้นไป
กิน
อ่าเพิ่นอิ่มอยู่เพิ่นอิ่มอยู่
สามอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาจกเอาเด้อ
ไปสามไม้อิ่มอื้อลือเลย
จ้า โอ้ยนี่หมกแซ่บแต่แซ่บหมก
หมกใส่อันนั้นตัวน่ะ
อืม หมกใส่เครื่องเอ็นผักนี่นะ
ตรงไหน
เครื่องในไก่อ่ะ อือหือ
ครับผมนั่นลูกหาครับ
เดินกันเนาะ
ไข่เยอะๆ อืมก็
น้ำจะออกไปข้างนอกอยู่
อืมเขาไปกินข้าวเหนียวเขามีเพื่อนเลยไปหาเพื่อน
สองมัน
ไก่เราก็เล่นแถวหน้าหน้า
อืม
กลางคืนมันปิดดีว่าเนาะเฉย
ครับครับครับเขาปิดสี่ทุ่ม
เออมาถึงจนหกโมงถึงจะเปิด ว่ามันคงไม่ใช่แล้วมันบอกเดี๋ยวพักก่อน
อืมแซ่บดีเลย อืม
เอ้าเขาลกไข่
พอหากุ้งหาปลาพ่อ อืม คนแถวนี้แหละพ่อ อืมจับจับจับ
ครับอย่างนี้ มาเด้อครับผมกินข้าวเด้อครับ <laughs> ได้หลายบ่ครับหมานบ่ โอ้ครับพอพอได้กว่าแล้วนะครับผม ครับ
ขายป่าน้อย
อืม
น้ำมันขึ้น ปากก็เลยเริ่มออก
เขาก็มาหาช่วงนี้แหละปลาเนี่ย
อืม เครื่องไม้เครื่องมือกับว่ายังหลาย
ปากมันก็เริ่มเริ่มขึ้น มาแล้วพี่
อืมอืมครับมันจะน่าสับจับ
เออ
ครับ
แสดงว่า
ค่อยๆกินครับเสีย
ไปกินนั่นแหละ
อืม เริ่มเริ่ม
เหนียวนี่เลยเนาะ
<laughs>
ข้าวเหนียว
คุยนั่งคุยก่อนก็ได้เสีย <laughs> มันอิ่มกินลูกชิ้นผู้เดียวสิบไม้
บอกว่ารอแป๊บนึงก็ไปตลาดอยู่
ป่านั่นเหรอ
อืม
<laughs> ข้าวเหนียว
สามไม่
สามไม้ยัง
ไม่มัน
ไม่ไง
สามไม้เลยบอก
พ่อก็กินสามไม้
หกไม้
อ๋อ
โอ้ยหกไม้เกินตาเลย
ข้าวเหนียวคนแน่น
ข้าวเหนียวสิบบาท
เพราะว่าขนาดพ่อถามอันนี้ถามไม้นั้น
อืม
สามไม้แบ่งให้นี่สองลูก
เออก็ว่ายังมาทันกินบ่ซื้อข้าวเหนียวกินกิโลหนึ่ง
มัมมัม มัมบ้านเฮามีตัวจะขาย
เหรอยามเช้า
กับไอ้อันนั้นแม่น ไส้กรอกอีสาน
อืมเด้อ
ที่ตรงไหน
นี่ในบ้านสายเหรอแถวสายเหรอ
บ่แบบสดๆแหม
โอ้
แบบยังไม่ได้ย่าง
ต้องไปตลาดไทยอีสาน
เฮ้ยส่งไปแพร่
ว่ะ
ลูกสาวอยากกิน
ใส่กล่องไปบ่เด้
ไส้กรอก พ่ออยากกินไส้กรอกอีสานกับหม่ำนะพ่อ
ไปรษณีย์
เออเดี๋ยวส่งไปให้
ฮะครับ
อืม
อยากกินมงกินหม่ำมันว่ะ
แล้วก่อนมันแขวนตรงเต้งอยู่
แล้วมันมันบ่มีหม่ำเลยเนาะ
มันทำแขวนอยู่ศาลาเนี่ยมันหายไปไหนไม่รู้เจ้านี่
อืม ใช่
อ๋อเมื่อก่อนเขามาขายอยู่นั่นด้วยล่ะเนาะพ่อ
อืม
สักสักพักก่อนจะให้ลูกสาวลงมาเล่นบ้านด้วย
ทางโน้นมันไม่มีได้หม่ำ
ไม่รู้
ไม่กล่องยังไม่มีเลย
ให้เรียนปิดเทอมก่อน
เอาส่งไปมันจะบ่เสียบ่
ยังไม่รู้เลยว่ะ ว่าจะ
เดี๋ยวโอ้ย
อืมใช่
อาทิตย์สองอาทิตย์
<laughs> คนนานปะนำคนเน่าเด้อพ่อ
แซ่บจนเว้าบ่ออกครับเพื่อนๆ
อืม
แค่วันเดียวมันก็นี้ละเด้อ
อืม
ที่จริงอะถ้าเอาไปเองนี่
เบ้ย ยำ
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บแซ่บหลาย
<laughs> บอกอีก
เสียจำ
บ่แซ่บ
หัวน่ะ
คันบ่แซ่บบ่เชื่อตบหัวตบหูพ่อผมด้วย
ตบ ตบตบบ้องหูพ่อใหญ่ไว้
มันโยนไปทางพ่อแล้ว
ล้อกันเล่นครับในวงเขาครับ บ่ถือสากันครับพ่อลูก
เทไปทางโน้นนี่แล้ว
เหมือน เป็นครอบครัวที่ม่วนหัวหรรษาดีครับ อืม แซ่บๆปื้ยพ่อกิน
ช่วงนี้หน้าฝนบ่ได้ไปไสนะ
หน้า
ยอมรับ
แขวบ่ดียังอยากกินนำเราอยู่เดะของแข็งๆเนี่ย
อืม
ขนาดเมื่อกี้แดดออกมันยังมีได้ฝน
แซ่บ
อืม
เมื่อกี้ขี่ไปมาครึ่งทางฝนตกลัดหน้าแหม
อืม อืมคือกันเมื่อกี้ ว่าสิไปตลาดนัด
อืม
บ่มีแต่ละตลาดนัด
บ่มีซ้ำ
เอาอยู่ซื่อแหม
อืม
ปรากฏการณ์ซ้ำรถนี่ก็นี่แหละฝนตกตรงนั้นแต่ว่าตัวจอดรถตรงนี้น่ะฝนบ่ตกงึดบ่
มันหัว
อืม
เคยเห็นบ่ปรากฏการณ์แบบนี้
อืม
อืมเออ
อืม ฝนตกบ่ทั่วฟ้า
เนี่ยฝนตกอยู่ข้างหน้าใกล้ๆนี่แหม
อืม
เจอสองเทื่อแล้วแบบนี้
อืม
แต่ว่าโชคแต่ว่าโชคระยะเฮง
อืม
ว่าเจ้ามีโชคกว่าช่วงนี้เนาะ
แต่บ่ได้บอกพ่อ
อะไร
<laughs> บอกตอนนี้ตัวที่เพิ่นจะได้รู้
ยังบ่สายสารภาพซะโดยดี
เออ
บ่
บอกเองโลด
บ่พูดถึงว่าบ่ได้บอกเลาซื้อเลขว่า
เนาะต้อมมันต้อมถูกหวย
เอา ท่านแสดงว่ามึงถูกหวยก็ฉัน
อืมเนี่ยเขาเลี้ยงเขา
โอ้ดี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 
ถูกลอตเตอรี่
เขาเลี้ยงเขาอ้ายมือ
เขาเซอร์ไพรส์พ่อบ่
เออโชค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 เออ
อืม
เออซ่อม
โชค
เขาเลี้ยงเบียร์
เซอร์ไพรส์พ่อบ่ติ
เออเว้ยโชคโชคโชค
เขาซื้อลอตเตอรี่ถูกสี่คู่
พ่อยังไม่รู้เลย
ป่านนั้นหวะ
ครับ
สี่คู่คู่ละเลขสามตัวบอก
สองตัวแปดพันหักแล้วก็เหลืออยู่เจ็ดพันกว่าบาท
โอ้ได้แปด แล้วบ่ได้เลือกเล่นในสองตัว
บ่
เลขใน
ก็จะยิงเขาไปเลย
อืม
เอาอีกจังหน่อยซ้ำอืมจังหน่อยอืม
น้ำแข็งมันบ่อืด
น่าจะซื้อ
เจ้า
ดอก
ใต้ดินไว้สักห้าตัวเนาะ
อันอ้ายก็สิขออวยพรให้ตัวให้มีโชคมีลาภขอให้ร่ำให้รวยขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตเด้อที่ว่า
อามีตพุทธ
อื
ไม่ใช่อาเมนอยู่อาเมน
มเลี้ยง เลี้ยงมันตำบักหุ่งอ้าย
นั่นล่ะต้อง
ช่วงนี้คือจั่งว่าล่ะเนาะ
อืม
คนเราเนาะดวงผมมัน
อืม
คนเรามันบ่ได้นอน
ดวงช่วงนี้ปี
ก็ขอ
เด้
มีสีเมฆ
ให้มันมีโชคมีลาภล่ะคือว่านั่นล่ะ
เออให้มีโชค
การงานก็
อืมแม่นบ่พ่อ
อืมให้มีโชคไปเรื่อย
คันมีคนมาทวงหนี้ทวงสินก็ให้บ่ให้เจอกัน
เออให้เขาไปโลด
บ่ให้พ้อกัน
ขอให้ย่างสวนกัน
ๆอืม
อืม
ผู้ใดมาเอาเงินเอาทองนี่ก็ขอให้แคล้วคลาดจากกันไป
อืมให้ย่างย่างบ่หาจั่งใดก็บ่พ้อมันไปไสวะมันไปไสวะ
หาไม่เจอ
แม่น
อืมย่างมาก็บ่เห็นกันเอ้ยขนาดสิย่างตำกันอยู่นี่มันไปไสวะมันไปไสวะ มาเก็บเงิน <laughs> บ่หยอกหยอกครับผมเว้าเล่นกันในครอบครัว
อันมันต้องไม่มีหนี้แล้วเด้ตอนนี้หมดหนี้แล้วเด้เนาะ
มีมีมีอยู่แต่มันเป็นหนี้ที่แบบว่า
อืม
หนี้มาเยอะ
นิดๆน้อย
อืม
อืม
ๆคือพูดง่ายว่า
คนบ่เป็นหนี้เขาเรียกว่าคนบ่มีเครดิต
หนี้มาได้หลายอ่ะ
คนบ่มีนี่เขาเรียกว่าคนบ่มีรสชาติในชีวิต
อืมบ่มีเครดิต
บ่มีเครดิต การมีหนี้เหมือนกับการที่แบบต่อสู้ดิ้นรนและ
อืม
ทำไมเรา
การ
แซ่บมากๆเลยครับผม
<laughs>
กินต่อมันอิ่มเลยครับผมแซ่บมากๆลุกขึ้นมานี่มันไม่ลุกขึ้นมาอันเบิ่งอันนี้ซื่อครับ
ให้มันย่อย
ให้มันย่อยยังไงสิกินต่อเยอะๆแซ่บๆอืม
ตอนนี้มันใหญ่
ยังไงน้องปุ๊กใจเย็นจ้าหนู
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อตัดหญ้าเอาให้แปลนเลย หูจักว่าคำว่าแปลนน่ะ
เป็นนั่น
เอาแปลนเอิดเติดเลยลูก
ครับผมบ่แซ่บเด้อนะ
อืมตบกกหู ต่ำเลย
อืม
แซ่บ
บ่แซ่บ
<laughs> บ่แซ่บแต่ก็เบิดหลายถ้วยแล้ว
บ่แซ่บ
อืมกรอบ
แต่หั้นแซ่บ บ่แซ่บแต่หั้นกินหลาย
กินหลาย มื้อนี้เพิ่น มีโชคมีลาภคือว่าครับมันได้เลี้ยงเบียร์อ้าย
โอ้ย นานนานเทื่อ
นานๆเทื่อ
คือจั่งว่าล่ะเนาะ คนเราเนาะ
อืม
ก็อยากถูกหลายกว่านี้อยู่แต่มันเป็นไปบ่ได้
แม่น
ฟ้าเพิ่นลิขิตให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้
แม่น
ดีแล้วมันมีได้มันมี พอได้มีเงินเก็บนะครับผม
แม่น
มีภาระข้างหน้าอยู่
ครับ
ภาระเรามีสั่วสิฮอดมื้อสิ้นใจก็สิใช้เงินอีกหลายล้านอยู่
อืม อืม
โอ้หลายล้าน
เอาเว้าความความความสามารถพิเศษโตเฮ็ดหยังได้นั่นนี่
โอ้ ผมบ่มีหยังหลายครับ อย่างมากก็แค่เล่นโป๊กเด้งครับ
นะพวกเด็ก
<laughs> ความสามารถพิเศษ เล่นป๊อกเด้งโกงหมู่ได้
เล่นง่ายเด้พวกเด็ก
<laughs> สามารถโกงหมู่ได้แม่นบ่
ครับผม
อืมต้อมบ่ธรรมดาครับเฮ็ดไพ่ตีลังกานี่สุดยอด
ลองเบิ่งล่ะครับมาเล่นกับผมแหม บ่หมดก็ให้มันรู้ไปล่ะครับ
บ่แม่นเขาเบิดเดะมันเบิด <laughs>
แม่นครับผม
เลย
เขาเซียนเนาะโกงหมดตัว
โกง เออเซียนก็น่าสามารถความสามารถโกงหมู่ได้แม่นบ่
อืม
เออเฮ็ดไพ่ตีลังกอกลังกามาเขาถีบมันหงาย
เซียน
เออ
เซียนจ้ะ
โอ้ยผม ผู้ใดเฮ็ดนี่กับผมนี่
<laughs>
ยกมือหย่อล่ะครับ
อืม
บ่ซื่อ
กูบ่ได้นำมึงดอกงานนี่มักติดกูเว้ย
ยอมแพ้เขายอมแพ้ผมครับ
อืม
ผมบอกความเป็นจริงโลด มันบ่ได้สู้ผมได้ดอก เพราะหยังรู้บ่ ผมติด เล่นเงินเซ็นครับ
<laughs> เล่นจดแต้มมาเถอะ
เขาเล่นเงินสดเขาเล่นเงินเซ็น
อันนี้การพนันเว้าหยอกๆกันเด้อครับผมบ่มีดอกครับ ครอบครัวนี่บ่มีไผเล่นจักคน
เล่นไปก็ส่ำนั้นล่ะครับ
อืม
บ่มีหยังดีเกิดขึ้นมาหรอก
เอา
จังหวัดนี้
อืม
ลืมเลยบ่ได้ซื้อหวย
บ่มีหยัง
อืม
เพราะว่าไปวัด ไปวัดแล้วกลับมาบ้านลืมเลย
เออพอไหวลืมเลย
เออดีแล้วล่ะ
เออ ถ้าบ่ลืมเสียตังค์อีกบ่ต่ำ
อืม
อยากบอกอยู่แต่ว่าเราบอกไปย้านเลขมันคือ
กว่าสองสาม
อร่อยไหมเธอ
เพราะว่าเราก็บ่รู้มันเป็นเลขเจ้าของที่มักซื่อ
อืมซี่โครงไก่อ้ำ
โอ้มันกินบ่ได้มันเป็นกระดูก
ๆแต่ว่างวดหน้านี่ ผมบ่รู้เด้อครับ
อืม
ว่าสิแม่นบ่แม่นสำหรับทุกคนที่ว่าได้ฟังนี่เด้อ
อืม
ผมสิบอกเลยว่าผมสิเล่นเป่าเด้อครับ
อืม
อ๋อ
ครับ เป่าเด้อครับเป่าบ่แม่น
อืม
เผาเหมือนปู
จินชายหรือบ่แม่นอั่นติ่มซำเด้อครับเป่าครับ
โอ้
<laughs>
เป่าครับ
โอ้เลขเบิ้ลบ่
เลขเบิ้ลครับเป่า
อ๋อมาใหม่แต่เดี๋ยวบ่ดิเผา
อืม
เป่านะครับไม่ใช่ติ่มซำนะครับ
เลขมันสิออกสองตัว คือเลขสิบเอ็ด
แม่นแท้เลยเจ้าเนี่ย แปดเจ็ดนี่บ่ แม่นเยอะ
ไม่ผมชอบแต่งวดที่แล้วแล้ว
ที่จริงเนี่ยมันจะเอารางวัลที่สี่ที่ห้า
ฮะ
แต่มันสุย
ห้า
อืม มันเลยสุย
โอ้ยรางวัลที่หนึ่ง
ครับครับ
โอ้รางวัลที่หนึ่งหยิบมาสองแต้มสองเทื่อหรอ
ไม่คิดมาสองเทื่อ
อืม
สองเทื่อหรอรางวัลที่หนึ่ง
พ่อมันใหญ่ไป เอาแต่เนื้อเนื้อให้เขานะพ่อ
รางวัลที่หนึ่งสองเทื่อแล้วว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งก็
เอาถุงเอาใส่ถุงนะพ่อ อืม
ของเพิ่นเพิ่นบอกว่ายังบ่ฮอด
เอาถุงนี่ครับพ่อถุง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เออถุงมีแล้วมีตำมีแล้ว เอาเนื้อเนื้อให้เขานะพ่อ
เอาเองกู
เว้าความเป็นจริงโลด
อืม
งวดหน้าสิซื้อเป่าเด้อครับ
อืม เป่า เป่าวีไว้ป่ะ
เป่า เป่า
มันปลาบุญจิ้น
ปุ้นจิ้น
<laughs> ตอบได้
บ่ผมจะเล่นอีหลีเป่าครับ
อืม
ถ้าถามว่าจะเล่นหลักใดตัวนั้นเดี๋ยวผมจะเบิ่งก่อนว่ามันจะออกวันที่เท่าใดนั่น
ครับ
มันตรงกับวันหยังมันมีเลขประจำวันอยู่
ครับ มันบ่
ถ้าเลขเป่ามันตรง กับอ่าเลขประจำวันมันตรงกับ เลขตัวใดเขาก็ซื้อตัวนั้นล่ะ
อืม มันมีเคล็ดลับของมันบ่
แม่น
เบ้ยมีเคล็ดลับพร้อม
กับอันนั้น ให้นับง่ายๆ ช่วงงวดนี้มันออกแปดเจ็ดมีแปดกับเจ็ดออกไปแล้ว
อืม
เลขบนก็คือสามสองเจ็ดมันจะมีอยู่คือสาม
ครับ
แต่เราบ่รู้ว่าสามหยัง
อ้าวพ่อข้าว พ่อ
แต่ทีเนี้ยมันจะต้องเป็นเป่า
อืม
เพราะว่ามันจะบ่มีแล้ว เพราะว่าเรากินติ่มซำมาหลายไม่ว่า
โอ้มีไข่ด้วยตัวนี้
<laughs>
กินมาหลายแล้วเราต้องกินเป่าบ้าง
<laughs> มีไข่ด้วยตัวนี้ อันนี้ห่อไข่มันเนี่ย <laughs> โอเคโอ้มีไข่ไข่
เออ
เอาหมด
อ่า ฟังน้องชายเว้าเรื่อง เลขเรื่องเบอร์แล้วก็ อย่าไปคิดหลายนะครับผมขำๆ <laughs> ในพระเขาในวงเขา
หลาย ครับ
พวกมันจะได้เนาะ อืม ไว้อันที่ก็ อักตโนดเนี่ยมาเข้าสองก็ไม่สี่
อ๋อวัดป่าคำชะโนดบ่พ่อ
อืมครับแต่นอนบ่เข้าจักตัวบ่
บางคนเขาก็บอกว่าเจ็ดสองก็ถูกมาครับแต่นมันแต่ครับแต่นมันเป็นเลขเดียวกันมันหลายเลขเสียเลยเนาะก็เลยบ่
เขาให้มาไม่เหมือนกันหรอกครับ
คำชะโนดมันมันนั่นออกทีวีไอ้แต่จำได้แม่นๆว่ากูปลูกกูปลูกให้
เออ
อาหารมื้อนี้แซ่บๆมากๆเลยครับผม
เด้อ
ย่างให้มันย่อยแป๊บเดียวครับเดี๋ยวสิกินต่ออยู่ครับ
ได้มา พวกที่ได้มาขอเขามา
แซ่บ
ใบมันก็ใหญ่แท้
บอกกูเห็นมันคือยังอันยวนที่ตรง
ใบมันใหญ่ดีตัวเนี่ย
ทางเข้าบ้านเขานะ
ครับ
อ๋อมันคนละสายพันธุ์พ่อ
ใบมันใหญ่ดีตัว
ยกดูหลายแล้วก็แตกมันถึกแดดเผา
มันยกมาให้หยัง
พอยอมรับอยู่มันคนละสายพันธุ์อันของพ่อมันเป็นอีกสีนึงไอ้นี่มันออกสีเขียว
ครับ ครับ
ตอนนี้มันออกดอกนี่
ดอกมันหอม
อืมอ๋ออันนี้มันออกดอกนะ
ดอกออกบ้านหลังไหนมีโชคลาภถูกเลขเลย
อืม แม่นบ่
แมน
โอ้อ่ะเชิญนั่งครับ
ครับ แล้วอันนี้คือกัน
เดี๋ยวจะดูแลให้ดอกครับ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิด
เอามาไว้มุมแก่มุมนี่ก็ได้
ทุกวันพระ
นี่ไว้มุมทั้งที
ขอพรเพื่อน
จะได้เบิ่งใกล้ๆให้
ขอพรเพื่อนจุดธูปมันก็มีโชคลาภ
อืม เนี่ยมุมพุ่นก็ได้เบิ่งบนหัวขาวๆเอาปูนวางไว้นี่ เออวางไว้ละเออ
กูเห็นเต่า
เออ
กูไม่เห็นเต่าน้อยมึงนะ
ครับ
ฝนโอ้ย
น่าไว้ใต้กบกม่วงอ่ะน้อง
แบบนี้มันก็ ฝนเอามาก่อไฟใส่มันก็ต้องแตก
แต่พี่จะดูแลให้
เออดูแลมึงอยู่ใกล้ก็ดูแลให้น้องไง
เออก็ดูอยู่นี่ล่ะเศษอาหารก็โยนให้มันกินอยู่นะ
โยนให้มัน
<laughs> เว้าเล่นเฮ้ยๆบ่ได้ตรงนั้นน่ะใบมันจะขึ้น
ทำไมบ่เอาขึ้น
เนี่ย ไว้ใต้ต้นมะม่วงนี่เออขาวๆนี่วางไว้นั่นเออน้องโอ้ยดากแมวโอ้ยมีแต่งอนนะวะ
เอ อตรงนี้แหละเหมาะแล้วเนี่ย
ท้องนะเป็นตาเอามีดถากออกเลยเนี่ย
เขา อ่ามันบานออก
เพราะมันเอียงทั้งต้นต้นรถมึงเอาอะไรหนุนก้นอะไรกันมาเออเออเดี๋ยวค่อยจัด
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยจัดเดี๋ยวค่อยจัด เดี๋ยวค่อยจัดเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนชั่วคราว
จะเอามาติดต้นมะม่วงโพดใบมันจะมาหัก
ครับผม
ไม่เป็นไรมันเดี๋ยวเดี๋ยวจัดทีหลัง
อืม มะม่วงต้นนี้ปวกกินต้นมะม่วง
บ่ะ
เงือดไหล
เออปวกกินเนี่ย
เนี่ยปวกกินต้นมะม่วง
มันผมมีแมวจะกินแล้วบ่
ถึงว่าลูกออกมามันยังซีเนาะ
กินต้นมะม่วง ไงเพียนอิ่มแล้วบ่เพียน
ยังเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นอย่างวันนี้
มันอืดครับวันนี้
<laughs> มันอืดมันเบียร์หลายขวด
อิ่มอกอิ่มใจบ่
<laughs>
บ่ว่ามันมันบ่ได้เน้นเบียร์หรอกเบียร์มันบ่ได้สำคัญหรอก
เบ้ยเบียร์มาสำคัญ
ลูกชิ้นครับเฮ็ดเสีย
กิน
เออว่ะ
ทุกสิ่งคอยว่าอยู่ปกติเจ้าไอ้นี่เนาะ
กูขนาดกูแค่นะ ขนาดกูแค่นะสามอัน
พอไหวกับสามไม้หนึ่ง
แสดงว่า
นึง
พอใหญ่แค่สามไม้ไอ้สามไม้หนึ่งพอใหญ่ไหวยังอิ่ม
อัน
สามไม่ยังแบ่งให้ไอ้นั่นมันสองลูกด้วยนะ
อืมให้น้องปุ๊กอีกสองลูกอืม
เขาก็กินนะเขาก็เราเขาก็เล่ากินหกลูก
อันนี้สี่ไม้กับฮอทดอกสองไม้ไม้ละห้าบาท
อืมอืม
โอ้ย มันบ่ยิ่งจะจักสิว่างใดเนาะ
ครับผม
เขาอยู่อิ่มกินมะเขือ
ตรงนี้เก็บตังค์เยอะไอ้รถไอ้รถโตโยต้า ยาริสเอ้ยอะไรเรียกว่า โตโยต้าไหมโตโยต้า โตโยต้าบิ๊กประมาณกี่แสน
สามแสน
ดูมันจะสอง
มันดีก็สามแสนกว่าไม่ดีก็สองแสนกว่า เครื่องสองพันเนื้อต่ำสองพันสอง บรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆร่มรื่นดีครับหายใจอิ่มอิ่ม น้ำขึ้นครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักครับ
โตโยต้าบิ๊ก
สังเกตพื้นพื้นบ้านยังยังบ่แห้งดีครับเห็นบ่นะครับ น้ำยังท่วมอยู่เลยหม่องทางเดิน อ่ะลำลาเพื่อนๆเพิ่นแหน่น้อง
ฮะ
ลำลาเพิ่นแหน่
มาลาดอก มาแล้ว
เกือบมือรา ลาแล้วเวลา
ลองเพลงทำ
หน่อยนะ
อ่า
<laughs> เขียวพ่อใหญ่ไหว
ได้
เอาพอมัน
เขียว
เวลา
ได้ใส่
ได้เวลาอันสมควรแล้ว
เอามันได้เบิ่งเอา
เออ
สองเพลงเหมือน
อ่ะยิ้มให้เพื่อนๆเขาดูหน่อยพ่อหันหน้าทางนี้หน่อยไหนได้ฟัน
เออว่ากูลืมใส่ฟันปลอมวะ
โอ้ ลืมใส่
หลายพันเด้อเขียวเจ้าหาย
เออ
เขาจะได้มาออกกล้อง
ลูกเต้าเบิดปัญญาหายนะ
พ่อลืมใส่ฟันปลอมอยู่ดี
เออหมื่นหนึ่งสิอยู่บ่เบิดปากกันนะ
ลืม
เอาล่าเพิ่นนะ
อ่ะ เอาก็เห็นนี่แหละเอาครับผมก็
เออ เออ อ่ะเดี๋ยวเจอกันไว้
ได้ ถึงเวลาที่สมควรสำหรับ หมู่ ทุกคนแล้วครับผมก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็กินข้าวแซ่บขอทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภเฮงเฮง
นอนหลับ ฝันหวานฝันดี
นอนหลับฝันดี
เออ
นอนตื่นได้เงินแสนนอน นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนคือเขาว่าแหละเนาะ
เออ
ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภทำมาค้าขายเจริญเฮงๆ
เออ
เงินทองไหลมาเทมาถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
เออ
อ้าวยกมือแม่สาธุโอ้ย
เว้ย อ่า <laughs> ไปเป็นน้ำเขาเนาะพอเนาะ <laughs>
เป็นน้ำเขา
เอ็นเอียงไปแล้วเขาล่ะเด็ก
มันบอกให้จังใดเฮ็ดตามเรา
เออ